เพิ่มเสน่ห์ง่ายๆในตัวคุณภายใน 1 นาทีค่ะ เพราะว่าคนที่มีเสน่ห์เนี่ยใครๆก็อยากจะเข้าใกล้ใช่ไหมทำอะไรก็รู้สึกมีความสุขแฮปปี้แล้วก็สำเร็จค่ะไหนใครพร้อมจะเรียนวิธีการเพิ่มเสน่ห์ตัวเองแล้วบ้าง ไหนใครพร้อมจะเรียนแล้วแชร์คลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปเรียนกันค่ะ ซึ่งฟิวลิ่งได้รับคำถามนะคะ เกี่ยวกับเทคนิคการเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองเนี่ยมาเยอะมากๆเลยว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ถึงจะรู้สึกมีเสน่ห์แล้วก็สวยแบบ KRUFEELING ค่ะโอเคฟิวลิ่งพร้อมที่จะสอนแล้วนะคะเคล็ดลับง่ายๆนั่นก็คือ ให้แต่งตัวดีไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราแต่งตัวดีเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมให้ body language นะคะ หรือว่าภาษากายของเราเนี่ยเด้งขึ้นมานะคะ เป็นคนที่แบบรู้สึกมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีสง่าราศีขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็เวลาที่เรารู้สึกมั่นใจเนี่ยเวลาแบบ body language เรารู้สึกมั่นใจแล้วใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกมั่นใจในตัวเองขึ้นมาจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมั่นใจนะคะ เวลาเรามีเป้าหมายแล้วก็เราอยากจะทำอะไรเนี่ย เราก็จะโฟกัสกับมันอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็เวลาที่คนภายนอกมองเข้ามาเนี่ยเขาเห็นเวลาที่เราแบบตั้งใจทำเนี่ยมีความมั่นใจรักตัวเองเต็มที่เนี่ย มันก็จะรู้สึกเป็นคนที่แบบเฮ้ยมีเสน่ห์อยากเข้าใกล้จังเลยคนคนนี้เนี่ยต้องทำยังไงถึงจะเป็นแบบเขานะคะ แล้วถ้าใครอยากมีเสน่ห์แบบนี้ต้องทำยังไง ให้เริ่มต้นนะคะ แต่งตัวดีไว้ก่อนค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ อยากเรียนวิธีการเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองง่ายๆ ดีๆ ฟรีๆ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าได้กดปุ่มติดตามนะคะ แล้วก็กด See First ให้กับเพจKRUFEELING เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับฟรีๆ แบบนี้นะคะ ที่ฟิวลิ่งจะมาสอนในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ฟิวลิ่งต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ